นี่ผมจะตัด
อ่า อันนี้จะให้ดูลักษณะของการตัดเล็บที่ผิดนะคะ อ่ะ นี่เลยค่ะ สังเกตเลย ลูกค้าตัดตรงปลายสั้นก็จริงอยู่ แต่ว่าเห็นไหมคะ มีมุม มีมุมหมดเลยเนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยให้สังเกตเลยว่าเนี่ยค่ะ มันห่อตัวเข้าทิ่มแทงเข้าไปใน ในเนื้อเลยเนี่ยทุกอันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นมุมทุกอันเลย ซึ่งมันจะอันตรายมากนะคะ เพราะว่าลักษณะเนี่ยเห็นไหมคะ เกิดการบวมแดงอักเสบได้เนาะ เพราะว่ามันเหลือมุมอยู่นะคะ อันนี้นี่คือกรณีที่ลูกค้าก่อนหน้านี้เล็บ เล็บห่อเลือดนะคะ อันนี้ก็คือรักษากัน อ่า รู้สึกว่าจะมากี่ กี่รอบแล้วนะรอบนี้ สามรอบแล้วไหมคะ สามรอบ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือบวมแดงใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็ผิวคล้ำดำ ผิวลอกแตะไม่ได้นะคะ อันนี้ถือว่าดีขึ้นมากนะคะ ต้องดูแลรักษากันต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าอยากบอกนิดนึง ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่มีเวลามา ห้ามตัดเล็บแบบนี้เด็ดขาดเลยนะคะ หากตัดแบบนี้จะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บ ถึงแม้ว่าจะเป็นนิ้วเล็กๆ หรือว่าเป็น เป็นส่วนมุมเล็กๆ ก็จะสามารถเจ็บได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องระวังนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาตัดนิ้วนี้กัน โอเคค่ะ อันนี้เราจะตัดเล็บขบนะคะ อันนี้ลูกค้าเกิดการอักเสบ อันนี้ลักษณะเหมือนมีหนองนิดหน่อยค่ะ แล้วก็บวมแดง ผิวหนังข้างๆเริ่มลอกนะคะ อันดับแรกเราจะดันหนังก่อน อืม เจ็บไหม นิดนึงนะคะ คือลูกค้าค่อนข้างที่จะมีเนื้อด้านข้างเยอะนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องคอยเก็บ อ่า ตัวเล็บให้มีความโค้งนิดนึงค่ะ ไม่งั้นจะเกิดการอักเสบหรือว่าเตะได้นะคะ อืม ขออนุญาตตัดนะคะ อืม นะคะ ด้านข้างค่อนข้างลึกนะ ค่อยๆนิดนึง อืม ออกมาทีละหน่อยนะคะ จะไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าเราจะไม่งัด เอาเลือดเอาเนื้อลูกค้านะ อืม เก็บมุมนะคะ ทำความสะอาดหนัง หนังข้างๆก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วยเช่นกัน ผิวหนังลอกเพราะว่าเกิดการอักเสบนะคะ อ่ะ ทีนี้ขอทางนี้นิดนึง ขอเช็คหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างลูกค้า เนี่ยผิวหนังค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลึกเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเกิดจากการอักเสบ นี่ นี่ เนี่ยต้องเอาออกนะคะ เนี่ยตรงนี้เห็นเลยว่าเป็นเนื้อสด มีหนองนิดหน่อย ขอฆ่าเชื้อหน่อยนะคะ ในกรณีอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตัดเล็บลูกค้าลึกนะคะ เนี่ยให้เราตัดเก็บมุมให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้ทิ่มแทงเขาก็พอค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าเหลือมุมเล็บ ก็เลยทำให้เกิดการเจ็บได้ อ่า ทีนี้เนี่ยเห็นชัดเจนนะติดเชื้อตรงนี้นิดนึง เจ็บนิดนึงนะคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นหนอง เห็นเลยว่าเป็นหนอง ขออนุญาต ทีนี้ตรงนี้ต้องเอาออก เจ็บนิดนึงนะคะ นิดนึงนะ อือว่า นิดเดียวค่ะ อึ๊บ นี่ค่ะ เห็นเลยว่าเป็นหนอง นิดนึงนะ อุ้ย ขาด เจ็บแน่ๆ อืม อันนี้เป็นเนื้อสดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยเป็นเนื้อมันปิ้นออกมาละ เขาติดเชื้อเนาะ จะเจ็บนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะ ทนนิดนึงนะคะ โอ้เบลเลอร์เลย โอ้ สะดุ้งเลยลูกค้าค่ะ อืม มันใหญ่มาก ขอนิดนึงนะ อืม เศษเล็กๆก็เจ็บได้ อืม ทำไมจิ้มเข้าไปข้างในอ่ะ อืม นิดนึงค่ะ เจ็บไหม โอ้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  ทำไมมีเล็บอยู่ตรงเนี้ย เล็บมันจิ้มเนื้ออยู่นี่เอง ว้าย นิดนึงค่ะ ขออนุญาตค่ะ โอ้ย ขอ มันจิ้มเนื้ออยู่ แป๊บนึงนะคะ ต้องใช้ใบมีดคมๆเลยแหละ โอเค อ่ะ ฝั่งนี้มันจิกอยู่นะคะ ทีนี้อาจจะต้องใช้ ใบมีดคมๆหน่อย โอ้ เรียบร้อยค่ะ อืม สะดุ้งเลย มีหนอง อือหือ อืม เจอแล้วค่ะ ออกแล้ว อือหือ ออกแล้ว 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 อ่ะ เดี๋ยวดึงให้ดูเนาะ นี่ค่ะ จิ้มอยู่นะ เนี่ย สองชิ้นเลยเมื่อกี้กับตรงนี้เนี่ย สองอันเลย โอเค ออกแล้ว เจ็บไหม กดได้แล้วใช่ไหม โอเค เจ็บ ใช่ค่ะ เจ็บนิดนึง หายแล้วค่ะ เดี๋ยวหยอดยาให้นะคะ เดี๋ยวขอฆ่าเชื้อนิดหน่อย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวหยอดยาให้นะคะ ครีมฆ่าเชื้อตัดหนังให้เรียบร้อย แล้วก็หยอดยาอ่ะนี่ เสร็จอยู่ด้านในเลย ลึก จิ้มอยู่ตรงนี้ เห็นไหมที่มันเป็นแผลระบมนะคะ